เตรียมปล่อยเว่าพี่น้อง เด็กๆเตรียมปล่อยเว่าขนาด 2 เมตร ใส่สนูพร้อมครับ ลมกำลังดี ขนาด 2 เมตร หางเงาเลยพี่น้อง เร็วๆ ลมกำลังดี เว่าสองห้องขนาด 2 เมตร โอ้ มีลูกน้องมาให้กำลังใจพร้อมครับ เล่นไปเล่นมาอยู่ เอาละ โอ้ ขึ้นดีอ่ะ